ใน test ที่ ยี่สิบแปด นะคะ ก็จะเป็นเงื่อนไขแบบสองทางเลือกเหมือนเดิม จะเห็นว่ามี if กับมี else ถ้าเมื่อไหร่มี if กับ else ให้นักเรียนเข้าใจเลยว่านี่คือเป็นคำสั่งแบบสองทางเลือกนะคะอ่ะมาดูตัวโปรแกรมนี้ int ab หมายความว่าประกาศตัวแปร ab เป็นแบบจำนวนเต็ม บรรทัดถัดมา printf enter a integer one หมายความว่าแสดงข้อความทางจอภาพตามเครื่องหมายคำพูดว่า enter a integer one บรรทัดถัดมา scan f percent d comma and a หมายความว่า รับข้อมูลทางแป้นพิมพ์เป็นแบบจำนวนเต็ม ผลลัพธ์เก็บไว้ในตัวแปร a บรรทัดถัดมา printf enter a enter two นะคะ ก็คือให้แสดงข้อความนะคะ ตามเครื่องหมายคำพูดว่า enter a in integer two ใช่ไหมคะ บรรทัดที่ เก้า scan f percent d comma and b ก็คือรับค่าทางแป้นพิมพ์ เป็นแบบจำนวนเต็มเก็บไว้ในตัวแปร b อ่ามาดู บรรทัดนี้จะแตกต่างจาก test ที่แล้วนะคะ if วงเล็บเปิด วงเล็บเปิด a คูณ b วงเล็บปิด มากกว่าหรือเท่ากับ หกสิบ หมายความว่าไง หมายความว่า ตรวจสอบเงื่อนไข ตรวจสอบเงื่อนไข ตรวจสอบเงื่อนไขอะไร โดยให้เอาตัวแปร a คูณด้วยตัวแปร b ก่อน ตัวแปร a คูณด้วยตัวแปร b ได้เท่าไหร่ แล้วมาเปรียบเทียบว่ามากกว่าหรือเท่ากับ หกสิบ มากกว่าหรือเท่ากับ หกสิบ ถ้าเงื่อนไขเป็นจริง เป็นไงคะ ให้แสดงคำว่า pass แต่ถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จ ให้แสดงคำว่า fail อ่าเอาใหม่นะคะ ตรวจสอบเงื่อนไข ตรวจสอบเงื่อนไขอะไร เอาตัวแปร A คูณด้วยตัวแปร B ได้เท่าไหร่ มาเปรียบเทียบว่ามากกว่าหรือเท่ากับ หกสิบ หรือไม่ ถ้าเงื่อนไขเป็นจริง ให้แสดงคำว่า pass แต่ถ้าเงื่อนไขเป็นเท็จ ให้แสดงคำว่า fail จากตัวโปรแกรมนี้นะคะ เมื่อเรารันโปรแกรม โปรแกรมก็จะขึ้นมาว่า enter อ่ะ integer หนึ่ง สมมุติ integer หนึ่งครูป้อนเป็น ยี่สิบ กดปุ่ม enter ยี่สิบ เขาก็จะเอามาเก็บไว้ในตัวแปร a ให้ป้อน integer สองอ่ะครูป้อนเป็น ห้า พอครูป้อน ห้า โปรแกรมก็จะเอา ห้า มาเก็บไว้ในตัวแปร b หลังจากนั้น enter เห็นไหมคะ ขึ้นคำว่า pass ถามว่าทำไมได้ผลลัพธ์ทำไมได้อย่างนี้ จะอธิบายอย่างไร นักเรียนเวลาถ้าผลลัพธ์ออกแบบนี้จะอธิบายอย่างไร นักเรียนต้องบอกว่าตัวแปร A มีค่าเท่ากับ เท่าไหร่คะ ยี่สิบ ตัวแปร B มีค่าเท่ากับ ห้า ตรวจสอบเงื่อนไข ตรวจสอบเงื่อนไขอะไร เอา A คูณ B ก็คือเอา ยี่สิบ คูณ ห้าสิบ ก่อนไม่โทษ ยี่สิบ คูณ ห้า ก่อน ยี่สิบ คูณ ห้า ได้เท่าไหร่คะ ยี่สิบ คูณ ห้า ได้ หนึ่งร้อย แล้วหลังจากนั้นเอา หนึ่งร้อย มาเปรียบเทียบว่ามากกว่าหรือเท่ากับ หกสิบ ได้เงื่อนไขเป็นจิเมื่อได้เงื่อนไขเป็นจริง จึงแสดงคำว่า pass นะคะจากตัวโปรแกรมนี้นะคะอะลองรันใหม่อีกรอบนะคะ รันใหม่ อ่ะ integer หนึ่งป้อนเป็น หก กดปุ่ม enter integer สองป้อนเป็น สี่ กดปุ่ม enter ถามว่าทำไมมันถึงขึ้นได้ผลลัพธ์เป็น fail ต้องอธิบายว่าไงคะ ตัวแปร A มีค่าเท่ากับ อ่า อ่า ตัวแปร A มีค่าเท่ากับ หก ตัวแปร B มีค่าเท่ากับ สี่ ตรวจสอบเงื่อนไขตัวแปร A คูณตัวแปร B เพราะฉะนั้น หก คูณ สี่ ได้เท่าไหร่คะ อ่า หก คูณ สี่ ได้ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ มากกว่าหรือเท่ากับ หกสิบ อืม ได้เงื่อนไขเป็น ได้เงื่อนไขเป็นเท็จ ได้เงื่อนไขเป็นเท็จจึงแสดงคำว่า fail fail ไม่ใช่ fail แสดงคำว่า fail นะคะอ่า